ครับ สวัสดีครับ ก็นะครับจะมานะครับแนะนำวิธีการนะครับ แก้ License Pro Error นะครับ หรือว่าหานะครับ Sound Font ไม่เจอนะครับ อันดับแรกนะครับ ไฟล์นะครับ โปรเจกต์ที่ได้มาแตกไฟล์มาแล้วนะครับ ข้างในจะมีอย่างนี้นะครับ มี Audio มีชิ้นดนตรี มีชุดกลองนะครับ ส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตนะครับ ยกเอาของน้องภูตะวันมิวสิกนะครับ เป็นโปรเจกต์แพลตินัมนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น X3 ด้วยตัวหนึ่งนะครับ มานะครับ แนะนำทดสอบนะครับให้ท่านได้ดูนะครับ เมื่อท่านได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านปิดลงไปก่อนครับ ให้ท่านนะครับย้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดนะครับ ไดซีนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Cashbox Project นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เรานะครับ มาเอานะครับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ มาวางไว้ในแฟ้มนี้นะครับ ลากวางครับ เรียบร้อยโปรเจกต์มาอยู่ในแฟ้มนี้ครับ เปิดดูครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาครบแล้วชิ้นกลองชุดดนตรีแล้วก็ตัวโปรเจกต์นะครับ กดกากบาทออกครับ ทีนี้เรามาเปิด sonar นะครับ ของผมในที่นี้จะนะครับทดสอบด้วย X3 นะครับ ตัวนี้กดกากบาทออกไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรามานะครับเอาโปรเจกต์เข้ามานะครับ ด้วยการกดที่ไฟล์นะครับ Open นะครับ มาเลือกโปรเจกต์ครับ นี่นะฮะ นี่เป็นแค่การทดสอบนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเอาโปรเจกต์นะครับ นี่ตัวสีดำๆนะครับ 2 ตัวนี้คือโปรเจกต์นะครับ ของผมนี่จะเอาใส่ X3 นะครับ กด Open นะครับ นี่นะฮะปัญหานะครับ License Pro Error นะครับ ที่หลายๆท่านเห็นแล้วก็นะครับ ตกใจนะครับ ให้กดนะครับ โอเคไปเลยนะครับ กดจนเสร็จหมดทุกขั้นตอนนะครับ นะครับโปรเจกต์ก็จะเข้าไปนะครับ ทีนี้มันถามหาพวก reverb นะครับ แท็กอะไรเนี่ย นะครับ มันจะนะครับ เป็นพวกเอฟเฟกต์ของมันนะครับ นี่นะฮะ ซึ่ง มันถามหานะครับ มันไม่มีนะครับ ต้องเอามาใส่ทีหลังนะครับ กดโอเคไปนะครับ ตัวโปรเจกต์นะครับ ก็จะเริ่ม นะครับ ไล่แท็กมาให้เรานะครับ นะครับ เมื่อมานะครับ ด้าน จะเจอหน้าอย่างนี้นะครับ ให้คลิกนะครับ ขยายนะครับ เป็นหน้ากว้างเลยนะครับ ในส่วนตรงแถบตรงนี้นะครับ สังเกตดูเมาส์สีเหลืองนะครับ ให้เลื่อนแถบลงมานะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ แถบฝั่งนี้นะครับ ให้เลื่อนไปทางขวาให้สุดนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาคลิกตรงบวกนะครับ ที่เขียนว่า MIDI นะครับ ท่านจะเจอนะครับ กับแท็กนะครับ ของชิ้นดนตรีนะครับ นี่ฮะ เป็นชุดกลองเป็นชิ้นดนตรีนะครับ เนี่ย ท่านจะเห็นได้นะครับ ทีนี้ปัญหามันคือว่าถ้าท่านเอาไปเล่นเลยเสียงมันยังไม่ออกนะครับ ผมจะให้ดูเป็นเพราะอะไรนะครับ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้ตรงเมาส์สีเหลืองของผมที่ท่านเห็นนะครับ คลิกไปครับ เมื่อคลิกเสร็จ License Pro จะขึ้นมานะครับ นี่ก็แสดงว่า Sound Font ยังไม่มีนะครับ ก็นะครับ ก็คือปัญหาที่ว่าเอาไปเล่นแล้วไม่มีเสียงนะครับ เนื่องจาก Sound Font ยังไม่ได้ถูกใส่นะครับ ทีนี้นะครับ มันไม่มี Sound Font เราก็มากด Browse นะครับ กด Browse เสร็จนะครับ เราก็มานะครับที่โปรเจกต์นะครับ มันก็จะเห็นว่าเป็นชุดดนตรีนะครับ ชิ้นดนตรีนะครับ เราก็เปรียบเทียบดูนะครับ นี่นะฮะ เรายังไม่ได้เอาเข้าเราก็มาติ๊กนะครับ กด Open นะครับ กด Open เสร็จแล้วเรามากด Load นะครับ นะ ทีนี้ Sub Font จะมาอยู่นี่แล้วกด Apply นะครับ กดเสร็จกดกากบาทเลยครับ นะฮะทีนี้มันก็จะบันทึกไว้ให้เราแล้วเราก็มาตัวที่2ครับกดเช่นเดิมนะครับกดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากด Browse นะครับมาเลือกอีกนะครับ เลือกตัว ถัดมานะครับกด Open กด Load แล้วก็มาติ๊กนี่หนึ่งครั้งนะครับติ๊กตรงตัวมันนะครับแล้วก็กด Apply นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับชิ้นดนตรีมีนะครับทั้งชุดกลองชุดดนตรีนะครับมีมากเท่าไหร่นะครับท่านก็ต้องใส่ให้หมดนะครับไม่งั้นเสียงไม่ออกนะครับ แล้วตรงนี้คือ ส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ได้ใส่นะครับ ของผมนี่ที่เห็นนะครับคือผมได้ทำไว้แล้วนะครับเป็นชุดกลองและชุดดนตรีนะครับ ท่านก็ นะครับ ถ้าท่านยังไม่มีนะครับแนะนำให้ทำใหม่นะครับ ให้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับเลื่อนลงมานะครับ แถบด้านล่างสุดนะครับ จะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับถ้าเป็นชุด ชิ้นดนตรีนะครับ ให้เอาเลข10นะครับเลข10ตรงนี้ออกนะครับ ทีนี้มาพิมพ์นะครับว่าเป็นชิ้นดนตรีนะครับ เขียนเข้าไปเลยชิ้นดนตรีนะครับ กดเซฟ นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อเราทำได้อย่างนั้นแล้วนะครับเวลาเรามากดนะครับมันจะขึ้นตรงนี้นะครับชิ้นดนตรีแล้วทีนี้ถ้าเป็นชุดกลองนะครับ แล้วผมจะนะครับ เลื่อนลงมาที่ชุดกลอง ตรงนี้นะครับกระเดื่องนะครับเป็นชุดกลองนะครับ คลิกนะครับ เลื่อนลงมาสร้างนะครับล่างสุดถ้าท่านยังไม่มีนะครับนี่คือแนะนำนะครับ ให้ท่านมาติ๊กออกให้หมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ติ๊กออกให้เหลือแค่10นะครับ11 12ถึง16ให้ติ๊กออกเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราก็มา พิมพ์ตรงนี้ว่าชุดกลองนะครับ ตรงในแถบตรงนี้แล้วก็กดเซฟนะครับ กดเซฟไปท่านก็กดโอเคนะครับ ในเมื่อถ้าท่านนะครับ ลงนะครับ SoundFont หมดทุกตัวแล้วนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับก็สำคัญเช่นกันนะครับ ให้มาติ๊กที่ Input Output นะครับ ไม่งั้นเสียงมันก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้นะครับ ท่านก็ จะสามารถที่จะนะฮะตรงนี้ก็สำคัญนะเดี๋ยวผมลืมบอกไป นะครับ ถ้ายังไม่เป็นสีฟ้านะครับ สมมุติ นะครับ มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ แน่นอนครับเสียงไม่ออกครับ ท่านต้องมาติ๊กให้เป็นสีฟ้านะครับ อย่างนี้นะครับ เสียงจะออกนะครับ ท่านก็ลองเอา MIDI นะครับ ใส่ให้ครบนะครับ ทั้งชิ้นดนตรีแล้วก็ชุดกลองนะครับ รับรองนะครับดังแน่นะครับผม